ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ การประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติแก่บุคคล นักธุรกิจ ผู้ประกอบการ ผลิตภัณฑ์ดีเด่น WorldClassAward และ Asia Star Award สองพันยี่สิบสอง
예, 다시 한번 이 자리를 빛내주시기 위해서 오신 많은 분들에게 영광과 행복, 그다음에 축복이 함께 하시기를 바라겠습니다. 감사합니다.
Welcome the best international business person of WorldClassAward twenty twenty-two Year Five.
คุณหทัยรัตน์รัตนสกุลค่ะคริสตจักรอาจารย์แอฟค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Crystalcrown Channel นะครับ วันนี้ก็เจอกับอาจารย์ตี้
อาจารย์แอปนะคะ
อ่าวันนี้เราอยู่ในงาน World Class Award สองพันยี่สิบสอง
World Class Award ค่ะ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราสองคนมารับรางวัลอีกแล้วนะฮะ
มารับรางวัลอีกแล้ว
วันนี้เป็นรางวัลอะไรฮะ
วันนี้เป็นรางวัล World Class Award ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะซึ่งปีที่แล้วอาจารย์แอปก็ได้รางวัลนี้เหมือนกันนะคะ
ครับ
รางวัลนี้เช่นกันเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้จัดงานด้วยนะคะ เอ่อ อาจารย์กา อาจารย์การนะคะ แล้วก็ครูเก่งนะคะ ที่มอบรางวัลนี้ให้เรานะคะ สองปีซ้อนเลยนะคะปีนี้ก็มารับอีก
ครับผม อ่ะแล้วมาเจอกันในช่วงบ่ายนะครับ แล้ววันนี้อาจารย์แอปกับอาจารย์ตี้นะครับก็ได้เป็นกรรมการในงานนี้ด้วยนะฮะตอนนี้เราอยู่ในงานแข่งแล้วนะครับงานแข่งสักคิ้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดสินรางวัลในวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ไปดูบรรยากาศกันค่ะ
C T zero five three.
ตอนนี้นะ ครับเราสองคนนะก็อยู่ในบรรยากาศในการแข่งสักคิ้วนะครับ
C T ศูนย์ห้าสามครับ
วันนี้อาจารย์ตี้ก็ได้เป็นกรรมการในการเช็คคะแนนนะครับในการสักปากนะครับของอาจารย์แอบบี้
HairStroke ค่ะ
HairStroke นะครับผมตอนนี้กำลังส่องคิ้วอยู่ฮะเป็นอันนี้จะเป็นการเช็คงานนะครับของผู้เข้าแข่งขันนะครับก็คือต้องใช้ไฟนะครับไฟฉายนะฮะโอเคและสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในงานต่อไปเรามาดูกันนะครับว่าเราจะไปงานไหนต่อนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะทีมจัดงานนะครับผมอาจารย์การนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ
World Class Award นะครับ สองพันยี่สิบสอง
C T one zero
นะที่ให้
ให้เกียรติเราสอง
ให้เกียรติเรา
two C
คนได้
สอง คนนะครับ
T one zero two.
เข้ามาเป็นคณะกรรมการตัดสินในครั้งนี้นะคะ
ครับผม
ก็
Miss Mera from the Philippines.
ยังไงก็ ฝากสถาบันคริสตัลคราวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะสถาบันของเราก็สนับสนุนนักเรียนนะ
This was from the Philippines.
ครับ
คะแล้วก็พร้อมที่จะ train ให้ลงสู่งานแข่งขันในเวทีต่างๆนะคะ ที่ทั้งในไทยและต่างประเทศเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้ค่ะ Crystalcrown Academy ค่ะ
อ่า บ๊ายบาย
วงการนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่วงการสักคิ้วแล้วไม่ไปหัวหินนะ เธอ fail มากฉันจะบอกให้ เพราะว่างาน Masterclass หัวหินเป็นงานที่ทำให้
ประจำปีช่างสักคิ้วอ่ะ
ใช่ทำให้ทุกคนมารวมตัวกัน แล้วก็มิตรภาพสร้างขึ้นได้เยอะ ๆ เลยค่ะ จากงานนี้แล้วก็มีการไหว้ครูด้วยเห็นไหมคะ
ค่าสมัคร หกพันเก้าร้อย บาท
หกพันเก้าร้อย บาท
หกพันเก้าร้อย บาทในที่นี้คือสาม
ครับ
วัน สอง คืน รวมอาหาร ใส่อาหารที่พักนะคะ รวมเสื้อ รวมสันทนาการนะคะ รวมความรู้ต่างๆ มีเกสทั้งหมด สิบหก ท่าน ที่เท่าไหร่แม่วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบพฤศจิกายนค่ะ
พฤศจิกาที่ที่สถานที่
หัวหินค่ะประจวบ
หัวหินติดทะเลเลย
สวนสนสวน
ค่ะสวน
ใช่ไหมฮะ
สนปฏิพัฒน์
สนปฏิพัฒน์ค่ะ
โอ้โห งานนี้ใครไม่
อ่า
ใช่
พลาดนะฮะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ
ใช่
ใครไม่ไปพลาดไม่ได้นะฮะ
อ่า